มันเสียก็คือบูทมันสึกนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง YouTube เทยุทธกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับจะมาเปลี่ยนตัวบูท ยูนิแทค ของ เค อาร์ นะครับ นะครับ เดี๋ยวจะมาเปลี่ยน ใส่ของใหม่กันนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนในการเปลี่ยน แล้วทำไมต้องเปลี่ยนนะครับ มันเป็นอะไรทำไมถึงต้องเปลี่ยนนะครับ ภายในก็จะประกอบไปด้วยนะครับ บูทสามชุดนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับว่า อาการเสียนั้นมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ เวลามัน บูทภายในเนี้ย มันเสียนะครับ ก็คือ ตัวบูทเนี่ยของ ยูนิแทค ก็คือตัวนี้นะครับ มันเสียก็คือบูทมันสึกนะครับ เห็นไหมครับว่า น็อตเนี่ยมีการคอนนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย ก็คือตัวเนี้ยมันเสียแล้วนะครับ มันสามารถเปลี่ยนบูทได้นะครับ นี่ครับ อย่าปล่อยให้ใช้แบบนี้นานนะครับ จะทำให้น็อตนั้นขาดนะครับ มันไปกัดน็อตแล้วน็อตขาดนะครับ จะทำให้เกิดอันตรายได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาลองเปลี่ยนดูนะครับว่ามันเปลี่ยนยากแค่ไหนนะครับ นะครับ ก็คือเดี๋ยว จะต้องคลายน็อตนะครับ เบอร์สิบสี่ ที่ยึดชุด แกนกระเดื่องนะครับ ชุดกระเดื่อง ยูนิแทค ออกให้หมดนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ถอดเอา ยูนิแทค ออกมา แล้วก็ตีบูทเปลี่ยนของใหม่นะครับ อ่ะโอเคนะครับ อันนี้ก็คือ ตัว ยูนิแทค ออกมาแล้วนะครับ นี่ครับ บูทมีการสึกนะครับ ภายในมีการสึก นะครับ เดี๋ยว ภายในมีการสึกนะครับ เดี๋ยวจะตีบูท ทำความสะอาดรูข้างในนี้ เดี๋ยวตีบูทออกแล้วก็ เปลี่ยนของใหม่เข้าไปนะครับ อ่านี่เดี๋ยวมาตอก เอาตัวบูทออกก่อนนะครับ โอเคออกมาแล้วนะครับดู สภาพเลยครับโอ้โห สนิมกินจนสึกไปเลยนะครับ ข้างในนี้ก็จะมีบูทนะครับ เทรนปอกพลาสติก ก็เดี๋ยวเอา ไขควงแบนเนี้ยแทงแล้วก็ งัดออกไปได้เลยนะครับ ตีออกไปได้เลยครับ ของเก่า นี่ครับ ปอกพลาสติกนะครับ มันจะมีอยู่สองข้างนะฮะ ก็ตีอีกข้างหนึ่งออก นี่ออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา ทำการ ทำความสะอาดภายในรูนะครับทั้งสองรู นะครับ อันนี้ก็ไปทำความสะอาดในรูแล้วนะครับ ก็คือเอา เอาน้ำล้างแล้วก็เอา อะไรขัดๆภายในนะครับจะเอากระดาษทรายขัดๆให้ ขี้สนิมมันออกไปหน่อยนะครับแล้วก็ เตรียมปอกมานะครับ แต่ปอกเนี่ยต้องใส่ จาระบีด้วยนะครับ เพื่อให้มันใส่งานง่ายใส่ง่าย นะครับเอาจาระบีทาซะหน่อย หล่อลื่นภายในก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราตีเลยเดี๋ยว มันจะเกิดการสึกหรออีกนะครับ ใส่ไม่ยากครับปอก นี่ครับได้แล้ว นะครับ แล้วก็เอาอีกตัวหนึ่งของใหม่มาครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราขัดทำความสะอาดมันก็จะใส่ง่ายนะครับ อันนี้เขาให้มาสามตัวนะครับก็คืออีกตัวหนึ่งเนี่ย จะเป็นที่สวิงอาร์มนะครับตัวสวิงอาร์มของผมนั้น ยังดีมากอยู่นะครับเพราะว่าเพิ่งเปลี่ยน นะครับก็ จะไม่เปลี่ยนนะครับก็คือจะใช้ของเดิมอันนั้นไปก่อน นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอันไหนที่ใช้งานมานานแล้ว นะครับก็ควรที่จะเปลี่ยนทั้งคู่นะครับแต่ตัวนั้นของผมเพิ่งจะ เปลี่ยนไปนะครับเพิ่งจะเปลี่ยนสวิงอาร์มไป นะครับ ดันเข้าไปให้สุดนะครับ นี่ครับ แค่นี้เราก็ได้ของใหม่แล้วนะครับ แล้วตรงกลางเนี่ย เห็นไหมครับ มันจะเป็นพื้นที่ที่เขาเว้นว่างไว้ เอาจาระบีเข้าไปไว้ข้างในนะครับ เพื่อที่จะให้มันหล่อลื่นนะครับ เอาไว้ข้างในเพื่อที่เวลามันทำงานนะครับ มันก็จะได้ค่อยๆซึมออกมาทีละนิดทีละนิดนะครับ ทาเข้าไปเลยครับ ไม่ต้องกลัวเปลืองจาระบีนะครับ นี่ครับ แล้วก็เอาบูทใส่ อ่านี่บูทตัวเล็กนะครับ ใส่ผิดอัน มือลื่นนะครับ อ่ะเดี๋ยวใส่นี้ให้ดู นี่ครับ อันนี้มันก็จะฟิตแล้วนะครับ นี่คานคล่องตัวมากขึ้นนะครับ อันนี้มันติดจระบีนะครับ มือลื่น เดี๋ยวไปใส่กับรถกันดูดีกว่านะครับ ว่าอาการมันเป็นยังไงนะครับ มันดีขึ้นไหมนะครับ อ่านี่ครับ ก็ได้ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้ทำการอัดจระบีเรียบร้อยแล้วนะ ก็สภาพประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูตอนที่ใส่กับรถนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ มันยังให้ตัวหรือคอนได้เหมือนเดิมไหม หรือมันฟิตขึ้นหรือเปล่ายังไงนะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวไปใส่ให้รถ แล้วก็เดี๋ยวรอดูตอนสุดท้ายนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็ได้ใส่เสร็จแล้วนะครับ ดูนะครับว่าเห็นไหมครับว่ามันฟิตขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมครับ ก็คือมันบูทเก่ามันสึกนะครับ ตอนนี้ก็ได้กลับมาฟิตเหมือนเดิมแล้วนะครับ เดี๋ยวลองจะกดดูความนิ่มของโช้คนะครับ ว่ามันให้ตัวหรือว่าแข็งตัวไปหรือเปล่านะครับ ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ เพราะว่ามันบูทอะไรมันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีไม่มีคอนซ้ายขวา ไม่มีกึกกักตรงไหนนะครับ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ธีรยุทธ์กันด้วยนะครับ และการซ่อมรถคลิปหน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวไปรับชมกันคลิปต่อไปได้เลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ